เพื่อจะเบิ่งก็เป็นลูกหลานปู่ตา
เขาเรียนผ่าน
<laughs>
เพิ่นก็สิได้เตรียมตัว
เตรียมตัวท่าน
ครับสวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะ
ดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้หลังหวยออกเนาะค่ะเป็นวันที่สอง
ครับผม
ถามข่าวถามข่าวกัน สรุปเป็นแถบๆ <laughs> แต่แต่สิบหกคักหลายลืมความฝันนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ลืมความฝันแม่ครูต่องวดแต่วันที่ยี่สิบสี่นะคะแม่ครูก็
ครับ
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หน่อยเดียว <laughs> หนึ่งหาหนึ่งมันออกหลังมันก็สิได้คักอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะเนาะมันเป็นตัวบุญเนาะ
ครับมันก็เป็นตะบน
มันเป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บ่เป็นหยังแก้ตัวใหม่นะคะก็ นี่ล่ะก็คือกันนั่นล่ะให้ว่าอยู่ทีมงานทางของปู่ ก็คือกันนะคะอาจจะเบิกบุญบ่ทันใดคือว่าแล้วยังบุญใหญ่เนาะ
ครับผม
ค่ะปู่ก็เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจเอาแม่นว่าบ่ได้สู้เขาก็เฮ็ดคือเก่า
ครับ
นะคะแม่นว่าบ่ได้โชคได้ลาภบ่ได้โชคได้หมานแต่ว่า
เอฟ
อาจจะปู่จะให้ถวายก่อนอาจจะหลังกฐินเนาะก็บ่แน่ส่วนมากเป็นจังซั่นของแม่ครูบ่หมดคักบ่ให้ปู่ก็ได้
ครับผม ครับก็มี เอฟ ซี ร่วมบุญมาต่อเนื่องคือเก่าแหละครับแม่ครู่ครับผม
ค่ะแต่ว่าคนก็ร่วมบุญมาตลอดบ่ขาดสายนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็นสมณีรัตน์พิมพ์พานินนะคะพร้อมครอบครัวร่วมบุญกฐิน ใส่วันที่ห้านะคะกับแม่ครู่กับปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมกับเหรียญปุยทานนะคะเด้อค่ะแม่ครู่ได้รับแล้วให้นางน้อยเฮ็ดต้นมะขามให้ด้วยว่าซั่น ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นใส่จานให้เนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะปู่ได้รับคือเก่า
ครับผม ครับ
พร้อมกับนสชยานันท์วรนามนะคะ ร่วมบุญมากค่ะ แม่บุญศรีค่ะแม่บุญศรี สุคนธมาศเนาะ พร้อมกับ มาลัยทองพันอากาศร่วมบุญมาค่ะเพิ่นใช้ซองไว้เรื่องนางว่าอืม อืม อันนี้ก็นางสาวอรุณพรฟอง ฟอง ฟองอหย่างวันฟอนฟองสมุทรพร้อมครอบครัว ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมานะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ
ครับ
แล้วก็มีคุณ สาลิกา ทนายอดนะคะถวายปุ๋ยท่านค่ะถึงเลยเด้อค่ะปุ๋ยท่านถึงแล้วค่ะ หลายผู้หลายคนนะคะแม่ครูอาจจะอ่านตกอ่าน ถือแดบ่ถือแดนะคะ
ครับ ซื้อบางซื้อก็อ่านยากครับ
เออ ค่ะร่วมอนุโมทนาบุญนางสาวนงเย้าพูนสวัสดิ์พร้อมกับ นางสาวสังวานโคตรเที่ยวนะคะ นางผักกายมาศจันเวียงชัยค่ะร่วมอนุโมทนาร่วมบุญมาสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
หลายผู้หลายคนเด้อค่ะ อันนี้ก็อ่านแล้วเนาะ อันนี้ก็คือมื้อวานนี่นะคะคุณแม่บุญเลี้ยงนะคะเพิ่นมาบุญเลี้ยงวิเศษนะคะแม่ปู่คำตาเนาะ
ครับ ครับแม่ครูบ่อยู่ครับ
เพิ่น อ่าแม่ครูไปติธุระค่ะติธุระกะแม่แล้วก็เลยฝากร่วมบุญมาสั่นใส่กองกฐินเฮ็ดสองวัดแม่ก็เลยถวายมา
ครับ
สองพัน บาทนะคะสาธุเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขหมานและร่ำรวยคุณแม่ก็ได้
ครับ สาธุสาธุครับ
ค่ะอยากให้แม่ครูไป ร่วมบุญนำกะ
ครับ
มันก็ติดธุระนะคะวันที่หกคุณแม่ว่าอยากให้ไปร่ำถวายนำว่าซั่นเพิ่นสิสร้างวัดพระใหญ่บ่เพิ่นสิสร้างพระโอ้พระใหญ่เนาะ
ครับ ครับ สร้างพระใหญ่ครับ อยากให้ไปร่ำเอ่อเปิดเนตรว่าซั่นเออครับ
ค่ะแล้วบวเออ ร่ำมันเพิ่นวางศิลาฤกษ์ค่ะวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะเบิ่งก่อนเด้อค่ะแม่เด้อ
ครับผม
นางสาวนะคะนสนวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะคุณแม่เพิ่นร่วมบุญมา ห้าพัน บาทสาธุเด้อแม่เด้อ
สาธุสาธุครับ
งวดนี้บ่ได้งวดหน้าให้ได้เด้อแม่เด้อ
ครับ
เบิดแล้ว นางนางสาวนวรัตน์
ครับ
ค่ะพวกอันนี้ผ่านนี่ก็
ผ่าน ครับ
เพิ่นร่วมบุญมากคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดก็มีเด้
ครับผม ครับผม
เพิ่นจำคำเพิ่นจำความฝันแม่ครูได้แล้วก็จำอันฝันของสร้างเสือนะคะบ้านเลขที่สร้างเสือออกทั้งสามตัวแม่นบ่
ครับ สามตัวครับ
โอ้ยหนึ่งห้าเก้ามัน
ฝัน ฝันว่าปูรี่เอารถเก๋งไปให้ว่าซั่นครับ
อืม
ไปจอดไว้หน้าบ้านนะครับ
นั่นล่ะ นี่ล่ะต้องเบิ่งต้องเขียนไว้อีหลีเนาะคำจังว่าก็ลืมแต่แม่ครูก็ยังลืมเนาะ
ครับ แต่ผู้ไปเฮ็ดคลิปก็ลืมเหมือนกันแหละครับ
ลืม
แต่ผู้เฮ็ดคลิปก็ลืมบ่ว่าแต่
ครับ
เอฟซีเนาะ
แหงเว้าคักติ
ครับแฮงเว้าคักครับ
นี่เราต้องเขียนไว้เนาะค่ะเขียนไว้แล้วก็
ครับ
ขนาดเขียนไว้ยังลืม
เออถ้าฟังปู่แล้วก็เขียนไว้แล้วก็มาคำนวณเบิ่งมื้อสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้นางสาวทะมนพันธ์ปีสูงเนินพร้อมครอบครัวร่วมบุญกฐินกับปู่ตาและแม่ครูว่าซั่นว่าถวายปู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนาค
ครับ
เอ้าเราบ่เอะใจอีหลีเนาะ
น้อยห้าร้อยค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ให้เพิ่นมีโชคมีหมานเด้อสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะสาธุค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ ลูกหลานก็ แม่จังไดก็เพิ่นก็ทำบุญคือเก่าเนาะค่ะแม่นสิได้บ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าด้วยใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะด้วยให้ว่าเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจอีหลีนะคะร่วมบุญกฐินนำกันคันเป็นไปได้ก็มาร่วมนำกันก็ได้แล้วค่ะวันที่ห้าเด้อก็มีแนวเสพแนวงานอยู่ค่ะแม่ครูก็จัดให้เต็มที่ว่าเถาไป
ครับผม ครับผม
ปู่ตาเป็นเจ้าภาพปู่ตามื้อวานเราไปลีอยู่ไสบุเรามีไงหลาย
<laughs> ครับ
ปู่ตาลบไพ่ เมื่อวานนี่นะคะ
ครับ
หาเงินมาเยียวยาเด้อปู่ไอ้มื้อ
<laughs>
สิขอเงินเยียวยาเด้อมื้อนี้
ครับ ลูกหลานขอเงินเยียวยาน้ำปูแล้วมื้อนี้
ว่าบ่มีเงินเยียวยาตายแท้แน่นอนเด้อปู่เนาะ
ให้ลูกหลานอยู่แต่ว่าเอาเก้าไว้ทางหน้าเอาหนึ่งไว้ทางหลัง
บ่แล้วก็สิคัดงัดเต็มที่แล้ว
ครับ
เราสิเอาเก่ามาไว้กลางเขาบ่ให้
ดึง เออ ดึงแล้วดึงเนาะ
เขาให้
เขาบ่ให้
แล้วก็สิดึงแล้วก็จับดึง
เออเขาเราสิดึงไว้เขาสิเอาออกบ่ให้
อ่ะช่วงช่วงลูกบอลบ่ลงกันบ่ครับ
เอาแม่นี่เด้อัศจรรย์เลยมันเก่าหาหนึ่งเนาะเราสิเอาเก่ามาไว้นี่เราสิเอาหาไปทักไป
ครับ ครับ
เนาะ
แล้วก็ไปบ่ได้
ครับก็รอฟังปู่เขาสิบอกว่าจังไดครับมื้อนี้
โอ้เป็นตาที่ตรวจปูดอกแหวนแล้วก็เบี้ยวมาดี
อืม
ครับ
ค่ะ
แปลกอยู่เดะเนาะจักเลาไปเฮ็ดอิหยังจนแหวนเบี้ยวจั่งวะ
ครับ <chuckles>
เลาสิไปงัดกับเขา
ครับ
<laughs> งัดของแท้เขาติปู่
<chuckles>
แม่นอีหลีนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราบ่เตรียมหา
อืม
เลา เลาสิคุมหมุนแบบบ่ให้ลูกบอลหมุนไปได้
อืม
เออ
ให้เขาหมุนใหม่นะ
<laughs> โอ้ยอย่าว่าพอหลายเลาสิว่าล่ะ
สาธุสาธุสาธุ
บ่ ปู่บ่อยากไป
เออนะ แล้วถูกันดูนะอืม
จ้าปู่
เออนึกว่าปู่ตาปู่คือพระเขาบวชขนาดนี้ขอเงินเยียวยาดูขณะนี้หอมแต่ตายหมดทั้งแม่ครูว่าค่ะอืม
ครับปู่
นั่นแหละฝันก็หัวปือได้เนาะอืม
<chuckles>
ฝันคล้ายๆวันนี้มืองวดนี่เราพ่อเกิดเมื่อคู่ฝันผมมือคือออกเด้อ
ปู่ให้แตงโมซื้อสิน
งวดงวดนี้ติปู่
อืม อืมมันปืนห่างหรือเนาะเมื่อคู่กับฝันคือเบิดกันนานเนาะเนาะ
ครับ ครับปู่
เออฝันว่ามือโตได้มือแกคือหากับหาคือปืนตัวค่ะอืมกับเปลือกเรื่องเมื่อคู่ก็ถึงเปลือกมากมากเลยแต่พ่อพอบอกกับกูเข้าใจใจตัวบะเขือคืนนะ เนาะ
ครับ
ของเก่าของเก่ากับจำว่าอย่างนั้นอืมเออก็จำมันเขาเออบุญว่าหอดเนาะ
ค่ะปู่
ครับปู่
เออแต่ว่าหอดแต่บุญกระถินนั่นแหละอืมบุญว่าหอดแต่ว่าหอดบุญกระถินรู้ได้หรอเนาะ
ครับปู่
ว่ามือเพชรใจขาดได้หรือยืม
ครับ
เออว่าถือคำว่าตายก็อืมพ่อหายไปเรื่อยๆหรือเขาถือว่าเบิกบุญยังไม่ได้อืมคือให้ตายกับบุญมันเมืองรู้เขาว่าท่านให้เบิกอืมคณะกรรมการที่ประชุมอืมอืมมันประชุมหลายหมองว่าค่ะอืมไปคัดคณะก่อนรู้ทั่วถือทั่วเรียนก็เรื่องเบิกบ่ได้ยืมเอ้ยงาคือไผมันเนาะ
ครับปู่ ครับ
แต่มันง่ายอีกแล้วอีพอแต่ว่ามือขอเงินเยียวยาว่าค่ะเงินเยียวยาค่ารักษาพยาบาลลูกร้านเจ็บหนักอืมบัตรช้ำสิบก็รักษาไม่ได้ทุกโรคโรคนั้นโรคทับกันอืมเรื่องพอถือออกวัดแห่งใหม่ก็ยืมเริ่มมึง
ครับปู่
อืม มาอยากมาฆ่าถึงลูกร้านก็ได้ออกวัดแห่งใหม่ก็พอข้าพอว่าหายตายแค่มันแน่งอนตายยังเฉียดอืมตายยังเฉียดเลยตายยังเฉียดบักเอ๋เลยเฉียดบักเอ๋กันข้างคือกันเรื่อง
ครับปู่
อืมเอากันนี้เออพ่อจะให้ค่าเยียวยาราคาพันงาบาทบักเสียอีกไปเก็บคนเด้อ
ครับปู่
อืมให้คนได้เด้ออืมให้รักษาฟื้นเด้ออืมก็ไปกบเงินได้ผู้ใดกับบ่มือเงินมือข้างเอาแข็งๆด้วยอืม
ครับปู่
อืม
เอาตัวไหนเลยยืม
แล้วแต่ปู่ที่ประทานโชคให้ครับ
คือเอากราฟหูบ่กราฟยืม
เอาตรงๆรถปู่
เอาตรงก็ยืมบ่ยืม
ครับ
เอาตรงนี้ยืมบ่ยืม
ครับปู่
เอาตรงมันออกบ่ยืม
เอาตัวมันออกปู่
ช่วงไหนยืม
ช่วงกำลังสิมานี่แหละปู่
ช่วงบ่าย
บ่าย ค่อยมุ
ใบของใช่เนาะ
เอฟ ซีค่อยสิทัน
บ่ายสองบ่ายสาม
เออแค่ใบของใบขาวก็บอกว่าง่ายใช่ไหมมันออกลูกชิ้น
ไม่ได้
มันออกลูกชิ้นเก่าได้การคุณได้เลย
ไม่ได้เอาเอา
เออมันไม่แต่ว่าคลิปเก่าได้การคือให้พ่อ
ใบสองเครื่องเนาะปู่
เอาใบของครึ่งครึ่งนะนะกลางกลางใบของครึ่งใบครับครึ่งนะนะ
ครับปู่ ครับ
บ่ายสาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อืม ไอ้เด็กก็พอหกเจ็ดอืม ใบสามครึ่งหกเจ็ดเนาะ อืมเอาเอาให้มันได้
สาธุสาธุปู่
เอาให้มันได้เอาให้มันดีก็ลืมเริ่ม
ครับปู่
อืมอันนี้คือบัตรเยียวยาเรื่องหกเจ็ดหกเจ็ดอืม
ครับปู่
อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องหิมอืมนางสาวชะมนพันธ์ปีชูเนินบัวของขอบคู่สะสมทางบุญปัดโทษถวายเงินหมื่นบาทก็ลืม
ครับปู่
ถึงเมื่อคู่หาด้วยใช่เมื่อรึกอืมคือมู่นั่นงานน้อยมู่นั่นคู่หาด้วยใช่เมื่อก็บอก
<laughs> เบิดปู่ <laughs> ใส่เบิดครับ
เพราะว่าใครบ่เหมือนงานหาด้วย ต้องประหยัดเรื่อง
ครับปู่
ลูกประหยัดเข้าใจบ่เรื่อง
ครับ
เออเงินหาร้อยอีนั่งหาน้อยประหยัดคือการเข้าใจบ่อันนี้คือกระติกตกกลาง
ครับ
ผู้ใดก็บ่ถูกเลขอืม กินมื้อละเก้าสิบบาทนั่นน่ะจักบ่เก้าสิบนั่นน่ะ แล้วไปกินเกินนั่นก็เรื่อง
ครับปู่
มือนี่ก็เก้าสิบมืออื่นก็เก้าสิบอืมประหยัดกิน
ครับปู่
อืมถามขับก็เก้าสิบคือเก้านั่นนะมือมือมันเว้นเก้าสิบนั่นน่ะอืมแล้วมาหกแล้วอืมอ่ะ นั่นไงรู้ลูกร้านก็ได้อืม อ้าวขอให้ครอบครัวนาง ถ้ามงพันเปิดคุ้มเงินเออให้มือขูมือรักมือขูมือมันอายุวันนั้นถูกขับร่างหึงๆแล้วก็รวย เป็นยังปลูกกินกล้วยนั่นน่ะ กล้วยคือข้างหน้างัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดจังไดก็บ่ไปเรื่อง
กล้วยน่าจะอยู่กลางเนาะปู่เนาะ
ก็เขาว่าสิเฮ็ดนั่นดิเขาก็บ่ให้นั่นดิ
ครับ
อืม งัดไปได้ลูกบอกแม่มันยังมาใครขึ้นใครขึ้น
<laughs>
มันคือขายหน้าขายกาดคือว่าว่ากันหูโค้งค่ะเพราะว่า เรื่อง
ครับ
คือง่ามงาหัวนี่เรื่อง
ครับปู่
คุ้มกันได้กับบ่ได้อืม
ครับลูกหลาน
ขนาดอีนั่งงงเกลียวเขาจะจ้ำบังให้เรื่อง
ครับลูกหลานก็รู้จักว่าปู่เฮ็ดให้ยากอยู่ครับปู่
เขาก็บ่ง่วงไว้เรื่องเขาก็กึ่งคือกันอืม
ครับ
ต่างคนต่างงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเขาก็บ่ถือข้างกระใจอืม ตัวพอได้มาว่าอุ้ย ข้างกระใจพ่อเบี้ยวคือเฮ็ดจังไดก็หามาหัวปะเถอะ
ครับ
โอ้เรื่องโอ้ ยพอบาดเก็บพอถือว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
อืมว่าน่ะเอามาเมื่อเป็นได้เมื่อเป็นได้มุ้ยอ้วยอืมอันนี้เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงยังงามคือร่วมบุญมาคือเก้าอะไรอีพอถือว่าถือผู้ขาดประเทศคือเก้าอะไรให้บุญอืมว่าจับปืนก็คือเรื่องว่าคือหนังเนาะเออหนังก็แค่ว่าคือเกิดคือเฮ็ดกระถินถือว่ายังมากกระถินอืมมันก็จำได้คือเก้ามาถึงเนาะอืมอ่าขอให้ลูกร้านใช้บุญทุกท่านอืมหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับรันหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอืมแล้วพอจะให้เยียวยาลูกครับอืมเยียวยาไปทุกมือเลยอืม
ครับ ครับปู่
อืม พ่อบ่ตายพ่อประทังชีวิตอืมเอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมมือนางรักมุนนางอังคณานางวาสนานางประโยมพร้อมกับพระยานางวินัยจิตติพัฒน์คาราปาริชาติเออเอียงเนี่ยว่างท้องหูว่างท้องหูร่วงท้องหูเอียงรุ่งทิพย์
ค่ะปู่
รวมทองขีดวงอ่ารวมบุญมารุ่งทิพย์จากผางลูกเนาะอ่าขอให้มีโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะอืมมาเรียกชื่อกันคำว่าพ่อยังว่างวันนี้อืมอันนี้นอโถเยาวนะเหียงเน่าวนะอืมเน่าวนะอืมนอโถเนาวัดบุรินเจริญร่วมบุญกฐินกับองค์ปู่นะเจ้าค่ะห้าพันบาทถึงลูกจะบาดเจ็บเพียงไหนก็ไม่หวั่นขอให้มือกันละกันมือปู่ตาก็เป็นพอเรื่องข้าลูกเขาค่ายเรื่อง
<laughs> ครับปู่
อืมพอครับนั่งบุญเลี้ยงวิคืออืมร่วมบุญกฐินมาก็พอเด้อมากกับพออีพอดอกมากอยากขึ้นหนาเห็นรังค่ากับพ่ออยู่อีพอเอ้ยมาหอดกว่ากฐินแล้วท่านมาสองพันบาทอีพอเอ้ยขอให้นั่งบุญเลี้ยงวิเศษดีจงจะเออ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 
โอ้
โอ้
เสียงปู่ก็ดี
ย
ว่าน่ะ
แต่ปู่
ว่าต้องไปจ้างเรื่อง
ครับปู่
คือนอขอเน่าวรัตบุเรื่องกระเรื่องนี้ท่านมาห้าพันบาท
<laughs>
อย่าให้ขาดดีดีเงินนี่ให้รังมา
<laughs>
ว่าน่ะ
สาธุสาธุ
อย่าไปหาจ้างเด็ดขาด
สาธุสาธุ
แร่ครูพ่อบ่ได้กับคนเนาะจังขันให้พ่อแล้วอืมโอ้ยพ่อบ่ว่าคือคือดอก
แม่นอยู่ครับปู่